ถือว่าจะส่งมอบนะนะครับก็เป็นทานน้ำใจจากชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคม
ค่ะ
แล้วก็ทางรายการทางช่องห้าของเรานะครับ
ค่ะ
เป็นโครงการปันน้ำใจจากช่องห้านะครับพี่สวุฒิครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เกศกัญญานะฮะหรือว่าพี่
เกต
พี่พี่น้ำพี่น้ำทิพย์นะฮะวันนี้พวกเราชมรม
พี่เขา พี่เขาชอบชื่อนี้
ฮะพวกเราชาวชมรม ดูเพื่อนแท้ดูแลสังคมได้ร่วมกับทางพี่หนอมทางไทยทีวีช่องห้า ได้มาร่วมการบริจาคโดยเฉพาะเป็นลม
บ่อลมบ่อลม
เป็นเบาะลมนะฮะให้แก่คุณแม่วิมลอายุแปดสิบกว่าแล้วซึ่งนอนติดเตียงมานานมากนะพอสองวันนี้เราทราบข่าวจากรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางเราไม่นิ่งนอนใจเลยครับ แซงจากที่อื่นให้มาที่นี่ก่อนเพราะที่นี่เดือดร้อนกว่าแล้วก็มาวันนี้เลยครับตอนนี้พร้อมข้าวของสิ่งทั้งหมดที่พวกเราเท่าที่จัดมาได้ครับ
ครับตอนนี้ก็ปูเตียงลมให้กับคุณยายได้นอนเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เตียงนี้ได้รับการสงเคราะห์สนับสนุนจากใครครับ
ครับ
ครับจากคุณเพ็ญนภากุหลาบเพชรครับที่ท่าอิฐ
จาก
จังหวัดนนทบุรีครับผม
ท่าอิฐนนทบุรีเนาะที่ได้ช่วยส่งมอบเอ่อตรงนี้มานะครับเราก็เป็นผู้ส่งต่อแล้วก็มีพี่
ครับ
ที่พม
จาก พัฒนาสังคม นะครับจากกรุงเทพมหานครนะ ศูนย์ ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ได้มา เอ่อเป็นกำลังใจแล้วก็มาดูเพื่อจะให้การช่วยเหลือต่อไปทั้งเรื่องของการมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับการช่วยเหลือสงเคราะห์ครอบครัว นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆเดี๋ยวจะได้สงเคราะห์ต่อไปรวมถึงการรักษาพยาบาล
ค่ะ
ของคุณแม่ด้วยเนาะเห็นว่าเป็นปีแล้วไม่ได้ไปหาหมอเลย
ปีกว่าแล้วค่ะ
ติดเงินรักษาอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไป
ค่ะ
ติดอยู่โรงพยาบาลเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทก็เลยไม่กล้าไป
ค่ะ พอไปเขาทวงค่ะ
อ๋อพอทวงปั๊บเราก็เลยไม่
คือแบบถ้าให้เขาก็ไม่มีให้แม่ ถ้าให้แม่เขาก็ไม่ยอมแบบว่าจ่ายยาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ครับวันนี้ไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปเดี๋ยวทางชมรมจะ
ครับ
ประชุมกันแล้วเดี๋ยวจะดูแลให้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากขอบคุณมากค่ะ
สปรชพมนะก็ดูแลพี่น้องไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะ
เพราะว่าหนูมีกันแค่สองคนแม่ลูกหนูไม่มีใคร
อืมลูกกตัญญูยังไงก็ ไปต่อได้นะ
หนูอยู่กันแค่สองคน
ไม่ใช่อยู่สองคนนะมีพวกผมอยู่ด้วยนะเป็นกำลังใจอยู่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะ
ครับก็ยังมีผู้ชม
หนูกระจาย